การปฏิบัติหน้าที่ของเพื่อนข้าราชการตำรวจ การปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยร่วมปฏิบัติ ให้คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็นำเสนอท่านก็สามารถ จัดสรรมาให้นะครับ ทั้งนโยบายนะครับ เงินรางวัลนะครับ ก็มีนโยบายที่จะ ให้ เบิกในส่วนของตัวยาได้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ มาเป็น ในส่วนของการดำเนินการในส่วนของการทำคดีต่อไปครับ
ตอนนี้ทำเขาจะขยับตัวยากนะตอนนี้แต่มีมาตรการของตลครับขยับตัวยาก
999
999เลย
เอาไหมให้พี่พนม ก็เป็นตา999
นี่ก็เป็น บรรจุภัณฑ์นะฮะซึ่งเขาทำแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอรับเขาจะรับมาแบบนี้ฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมา แบ่งบรรจุ ครับแล้วก็ลงตามชุมชนต่างๆนะฮะต้องคิดว่าถ้าเกิดว่ารถนี้เนี่ยออกสู่ชุมชนเนี่ยนะฮะจะแพร่กระจายได้ขนาดไหนนะครับเพราะเนี่ยก็เป็นมาตรการหนึ่งที่ท่านผู้ช่วยได้เรียนไปนะครับว่าเป็นการสกัดกั้นนะเพื่อไม่ให้ลงสู่ชุมชนนะครับ
มีสัญลักษณ์อะไรไหมฮะ มีอะไรแปลกๆใหม่ๆมามีไหมครับ
อันนี้รุ่นนี้999
999
999
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีสีสันมีกลิ่นกาแฟหรือมีกลิ่นอะไรรสชาติใหม่ไหมครับ
ก็เป็นเขาเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์อะไรเฉยๆครับตัวยาภายในก็จะเป็นเหมือนที่สื่อมวลชนทราบก็คือเป็นยาอีครับยาอีตัวเดิมครับ เดี๋ยวเราพูดนี่ให้ท่านรองนายกรดำเนินการต่อ ท่านมีข้อมูลอยู่แล้ว